สวัสดีค่ะ เจ้าชายแฮร์รี่มีชื่อเล่นน่ารักน่ารักสำหรับเคทมิดเดิลตัน พระชายาของพระเชษฐา เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองพระองค์ทรงสนิทสนมกันมาก โดยเจ้าหญิงแห่งเวลส์มักจะทำตัวเหมือนพี่สาวคนโตของเดยุคแห่งซัสเซกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชื่อเล่นนี้แบ่งปันโดยผู้จัดรายการวิทยุสกอตต์มิลส์หลังจากที่เขาถามเจ้าหญิงเคทเกี่ยวกับชื่อเล่นนี้ มีรายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่ทรงเรียกเคทมิดเดิลตันว่าแคทย่อมาจากแคทเธอรีน ซึ่งเป็นชื่อเต็มของเจ้าหญิง สกอตต์มิลส์กล่าวว่าเขาฟังพอดแคสต์ของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งเจ้าชายแฮร์รี่ทรงเรียกพระเชษฐาและพี่สะใภ้ของพระองค์ว่าวิลเลียมและแคท ก่อนที่เจ้าหญิงเคทจะมาเป็นสมาชิกราชวงศ์ พระองค์มีชื่อเล่นที่ตลกกว่านี้มาก พระองค์เล่าว่าฉันมีชื่อเล่นว่าสแควกเหมือนกับหนูตะเภาของฉัน มีตัวหนึ่งชื่อพิป และอีกตัวหนึ่งชื่อสแควก เพราะน้องสาวของฉันชื่อว่าพิพา ส่วนฉันชื่อว่าสแควก เจ้าหญิงพระชันษา สี่สิบ ปี เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในชื่อเคทมานานหลายปี แต่กลับกลายเป็นว่าจริงๆแล้ว พระองค์เพิ่งเริ่มใช้ชื่อเล่นว่าเคทในขณะที่เรียนมหาวิทยาลัย ก่อนหน้านี้เลือกที่จะใช้ชื่อเต็มของพระองค์ว่าแคทเธอรีน ก่อนหน้านี้เจ้าหญิงเคทยอมรับว่าพระองค์ไม่เกี่ยงว่าคนจะเรียกพระองค์ด้วยชื่อใด นอกจากนี้เพื่อนๆของพระองค์ที่โรงเรียนมาร์โบโรคอลเลจยังกล่าวกันว่าเรียกพระองค์ว่าเจ้าหญิงผู้รอคอยมาระยะหนึ่งแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการแบ่งปันชื่อเล่นส่วนบุคคลจากสมาชิกราชวงศ์ต่อสาธารณชนในการให้สัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกี่ยวกับวันคล้ายวันประสูติปีที่ เก้าสิบ ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองผู้ล่วงลับ เจ้าหญิงเคทกล่าวว่าเจ้าชายจอร์จทรงเรียกกษัตริย์ผู้ล่วงลับว่ากันกัน มีรายงานเรื่องราวที่คล้ายกันนี้เกี่ยวกับเจ้าชายวิลเลียมเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ โดยทรงตรัสว่าพระองค์ทรงเรียกย่าของพระองค์ว่าแกรี่ เพราะพระองค์ไม่สามารถออกเสียงว่าแกรนนี่ได้ มีครั้งหนึ่งเจ้าชายวิลเลียมทรงหกล้มอยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮม และทรงตะโกนว่าแกรี่ แกรี่ แขกที่ไปช่วยถามว่าแกรี่เป็นใคร เดาว่าแกรี่ต้องเป็นสมาชิกของราชวงศ์แน่ๆ ฉันชื่อแกรี่ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงอธิบายขณะที่ทรงอุ้มเจ้าชายวิลเลียมขึ้น อีกชื่อเล่นของสมาชิกราชวงศ์ที่มีชื่อเสียง คือชื่อที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงเรียกเจ้าชายวิลเลียม ทรงเรียกว่าวอมแบท เมื่อเจ้าชายวิลเลียมอายุได้สองชันษา หลังจากไปเที่ยวที่ออสเตรเลีย ซึ่งเจ้าหญิงไดอาน่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตพื้นเมืองที่น่ารัก คือตัววอมแบทนั่นเอง